แต่ก่อนก็ใส่แก่ข้าวโพดนะครับบรรทุกข้าวโพดมา รถแทรกเตอร์คันนี้ นี่ก็เป็นรถยายฝุ่นนี่ครับนี่คันแดงๆนี่รถยายฝุ่น นี่ นี่จะเป็นห้องเพาะเบี้ยในผักบ่เนี่ยในนี่ เนาะครับว่า แต่ละมือแต่ละวันจะได้เบิ่งได้ชมมีหยัง นี่เป็นแทรกเตอร์ครับแทรกเตอร์มา เขาจะเอามา ขนแกบครับขนแกบเพื่อเอาไปผสมกับฝุ่น นี่ ซึ่งเกี่ยวเขาเสร็จแล้วไม่เขาก็เอาแกบมากองไว้ว่าแม่นหน่อย กองบักใหญ่เลยพี่ นี่เป็นกองแกบนะครับเพราะว่า ฝุ่นเขาที่เกตมา ก็จะผสมกับ ปัสสาวะนะครับจะมีเป็นน้ำนะครับเป็นน้ำเหลว เราต้องเอาแกบไปผสมเพื่อเพื่อให้เข้มข้นขึ้นมา แล้วก็หมัก ซึ่งแกบก็กลายเป็นฝุ่นนะครับผสมกับ ฝุ่นแล้วก็จะมีความเข้ม ก็จะเป็นเนื้อเดียวกันกับฝุ่นแล้วก็ไปใส่สวน เป็นแทรกเตอร์ครับนี่ต่อพ่วงดำ ดำได้ดำ จะมีระบบไฮดรอลิกดำนะครับนี่ ต่อพ่วงเข้ามา เอาเลยแทรกเตอร์ลากจูง ระบบไฮดรอลิก มีหมายเลข แทรกเตอร์คันใหญ่อยู่ครับนี่ นี่ก็สำหรับไถลงไถงานหน้าก็ได้ครับไถหน้า ไถหุดหน้าได้ ไถหุดหน้าได้แต่ว่าจะเข้าหัวเข้าสวนเขาบ่ได้ เข้าสวนบ่ได้ เข้าในเห่าบ่ได้นะครับเพราะว่าคันใหญ่ต้องเอาคันน้อย ต้องเป็นแทรกเตอร์น้อย มันนี้ก็ปูผายางครับนี่ ส่วนนี้ก็ปูผายางแล้วเพื่อจะเตรียม ปลูกแตงนะครับ เมื่อวานนี้ก็มีการพรวนดิน การพรวนดินวางสายยางไว้เมื่อนี้ก็ปูผายางทับแล้วครับผายางเขียว ปูผายางไว้เรียบร้อยแล้วก็เตรียมตัว จะเอา เบี้ยผักมาลงประมาณเดือนมกราเนาะครับ แต่ก่อนก็ใส่แก่ข้าวโพดนะครับบรรทุกข้าวโพดมา รถแทรกเตอร์คันนี้ นี่ก็เป็นรถยายฝุ่นนี่ครับนี่คันแดงๆนี่รถยายฝุ่น นี่รถกดจี <laughs> รถกดจี นี่แมคโครเฮา ผสมปุ๋ยผสมฝุ่น อ่าผสมฝุ่นกับแกบครับเอาเวลาเอาแกบตักแกบลงมา ตัดแกบลงมาใส่แล้วครับจะเอาแมคโครตัวนี้ผสมกัน นะครับ ตอนนี้ก็จะตักแกบนี่ครับนี่ใส่รถ อ่าใส่รถ เทรลเลอร์คันนี้แหละ เอาแกบขึ้นใส่โอ้เอาไปผสมกับ มูลวัวอยู่คอกงัวสาวทางพุ่น ไปทางพุ่น หลายร้อยคันอยู่นี่เอามาลงไว้นี่ เอามาลงไว้แล้วก็แทรกเตอร์น้อยคันนี้ก็ดัน ดันแกบออกจากถนน จะดันบ่ให้ขวางถนนนะครับดันแกบออกไว้ เป็นแทรกเตอร์น้อย มาจะเกียรหิมะ มาจะเกียรหิมะหิมะก็ยังบ่ทันลงมาอยู่ <laughs> ตอนนี้ก็ ตะวันตกดินแล้วครับเนาะช่วงนี้ก็จะห้าโมง ตะเวนตกดินแล้ว ค่ำไว้ ปกติตะเวนมันอยู่เครื่องฟ้าไม่เนาะครับช่วงนี้ ห้าโมงแรงนี่ ส่วนอยู่ทางนี้ก็หนาวแล้วครับทางนี้หนาวแล้วอากาศหนาวเย็น ตอนเช้าลบห้าลบหกครับตอนเช้า ตอนกลางวันก็อยู่สององศา สององศา ก็หนาวดีหนาวเย็นดี ไปเบิ้ง อ่าเฮา เตรียมดินนะครับ ไปเบิ้งเฮาเตรียมดินไว้ถ้าปลูกผักปลูกแตง ซึ่งก็ บูพยางเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเข้าไปเบิ้งนี่ นี่หาเฮาที่เฮ็ดใหม่นี่ครับนี่ ยาวสุดปูนยาวอาดลาดเลย นี่ พูดสุดพูด นี่ความยาว ในเบื้องการทำแปลงนะครับในห้องนี่ ก็จะมีอยู่หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดทั้งหันกะ เป็นเฮาสันๆนะครับ นี่ ซึ่งพยางกับมาใหม่ตัวนี้ ปูพยางแล้วแล้ว พยางเขียวมาใหม่เลยพี่น้อง ว่านี่ก็ ว่างสายยางไปนะครับสายยางจะอยู่ข้างล่าง เป็นสายยางสายน้ำอยู่ข้างล่างจะปลูกสองแถวนี่ สองแถวข้างๆนี่ปลูกสองแถวนี่ เครือเพิ่นก็จะออกสองข้างนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีพยางนี่ เอาผ้ายางซักเป็นโค้งนะครับซักเป็นโค้งข้างล่าง แล้วก็ผ้ายางใส่ผ้าห่มใส่ผ้าห่มน่วมใส่ อ่าสำหรับปลูกหน้าหนาว โอ้ยาวสุดพุ่นเลย อัดลาดเลย ตัวนี้จะบ่มี อาจจะสปริงเกอร์นะครับบ่ได้ใส่หัวสปริงเกอร์เพราะว่า อ๋อจะให้น้ำ อาจจะให้น้ำข้างล่างให้น้ำในดินนะครับนี่นี่ก็เป็นเหล็กครับนี่ นี่เหล็ก ซักเป็นโค้งเนี่ยนี่ ซักเป็นโค้ง เหล็กเส้นหลายเส้นซัก เออ ก็ย้ายเลี้ยงไว้เวลานั้นก็มาซักเป็นโค้งไว้นะครับ จะเป็นเฮา อาจจะเป็นสั้นสอง เพราะว่าสั้นบนไม่สั้นเดียวเขาก็ต้องเอาตัวนี้มาซักเป็นกรง คุ้มไว้อีก ร่มกับเขาไม่ได้ทำให้อบอุ่นให้กันนะครับ แล้วก็ผ้าห่มน่วมก็มีนี่มีผ้าห่ม ใส่ผ้าคลุม เฮ็ดดีครับ ถึงจะเฮ็ดยากเฮ็ดลำบากแต่ว่าผลผลิตออกมาก็คุ้มค่าอยู่ ครับการดูแลรักษา การคุ้มดินเพราะว่าจะปลูก ช่วงเดือน มกราคมกุมภาพันธ์นี่ช่วงนี้ก็ยังมี ก็ยังหนาวอยู่นะครับ ยังหนาวอยู่ เราก็ต้องเอาใส่ผ้าคลุมเป็นผ้าห่ม เป็นผ้าห่มน่วม การใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นใส่หยังกัน ใส่หมักไว้นะครับเนาะหมักไว้อบไว้เรียบร้อยแล้ว จะรอแต่ถ้าปลูกนี่คือว่าการเตรียมดินนะครับ ผ้ายางก็ต้องเปลี่ยนไหมครับผ้ายาง ตัวเก่าใส่ไม่ได้แล้ว เปลี่ยนไหม ถ้ามีรูไม่ได้ครับมีรูนิดนึงก็ไม่ได้หญ้าเกิดขึ้นมา หญ้าเยอะ ยิ่งเข้าโดนน้ำเข้าไปจะเกิดหญ้าครับ นี่ครับ จะปูแบบนี้เบิดทุเฮานะครับนี่ จะปูพยางเบิดทุเฮาเลย ใส่ยางเก่า นี่ใส่ยางเก่าเขาก็เก็บออกทิ้ง เก็บทิ้งไป รถไถน้อยก็รถไถน้อยก็จอดไว้นี่แหละ เตือนหน่อยว่านมานี่ปูเลยว่านนี่ มาอัปเดตให้พี่น้องในเบื้องอยู่ว่านนี่มานี่ปูพยาง มื้อนี้ก็ปูแล้ว เรียบร้อยแล้ว อากาศเย็นเย็นค่ำมา ก็แห้งแล้ง เบิ่งภูเขา ยามมื้อแลงเนาะครับพี่น้องแดดบ่มีแล้วตะเวนตกดิน ฝั่งทางนี้จะเป็นด้านทางตะวันตกนะครับ ซึ่งก็มองเห็นภูเขาสวยงามสลับซับซ้อน ยังเขียวขจีอยู่นะครับเขียวขจีด้วยต้นสน นี่จะมีต้นสน มาทางด้านทิศตะวันออกเนี่ยก็มีแต่เฮาผักตัวนี้ เฮาผักเฮาดอกไม้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดต ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับภายในเฮาปลูกผักก็มีการปูผ้ายางไว้เพื่อ อ่าบ่ให้วัชพืชเกิดขึ้นมาได้ นะครับ ปูแล้วเบิดแล้วตัวนี้ปูแล้วเบิดแล้ว นี่ นี่จะเป็นห้องเพาะเบี้ยในผักมั้นี่นี่นี่ นี่แท็กเตอร์น้อยคันนี้ก็จอดอยู่นี่อยู่ นี่เฮาน้อยเห็นสันนี่ก็ปูตัวนี้ <laughs> น้อยเห็นสันนี่ พ่อหาเม็ดบ่นี่ ปุ๋ย ปุ๋ยก็ยังเหลือหลายอยู่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะครับพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ว่าจะเข้ามาอัปเดตอีกอย่างอีกต่อไปเนาะครับจะมาอัปเดตไปเรื่อยๆเนาะครับว่า แต่ละมือแต่ละวันจะได้เบิ่งได้ชมอีหยัง ถ้าหิมะลงก็ได้อัปเดตหิมะได้ลง คลิปหน้าถ้าลุ้นกันไหมว่าเราจะมาเบิ่งอีหยังเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ